สวัสดีครับ เช้านี้ร้านปรีชาแทรคเตอร์นะฮะ ให้ดูคันนี้ก่อนนะเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ คันนี้เป็นรถมือสองแต่เราคัดสรรแล้วนะฮะ พร้อมใช้งานนะครับ สภาพดีนะฮะยางยังดีนะ ยางหน้าใหม่ สองสูบเลยนะฮะ รถแห้งๆเลยนะฮะ ปรีชาแทรคเตอร์ขายรถใช้งานนะฮะ เช็คสภาพแล้วนะครับ คันนี้ราคา 45,000 นะครับเป็นรถเปล่าฮะ ดูครับแค่นี้ควันไหลเลยฮะ คันนี้เป็นแชมป์นะครับ YTO 35 แรงครับ มีดันหน้า มีฐานหลังฮะ รถคันนี้ยางดีนะครับ ใช้อัดฟางปีละ1 ครั้งฮะ อัดฟางปีก็แค่1 เดือนนะฮะ คันนี้ราคา 160,000 บาทนะฮะ รถสภาพดีมากเลยนะครับคันนี้ ถ้าลูกค้าซื้อไปใช้งานสุดยอดเลยฮะ นี่นะครับเครื่องแห้งๆเลยฮะ35 แรงนะครับ YTO ฮะเกียร์ซัตเทิล คันนี้สวยครับ พร้อมใช้งานนะครับรถใช้มาน้อยมากเลยรถคันนี้ อันนี้มาดู205ครับ รถเช็คสภาพเรียบร้อยแล้วนะฮะยางหน้านี่คู่ใหม่นะฮะ คันนี้รถมีด้านหน้านะครับ มีหางตัดหญ้า1 ตัวนะฮะเป็นของใหม่ครับ คันนี้ราคา 160,000ครับพร้อมเครื่องตัดหญ้าของใหม่นะฮะ รถแห้งๆเลยนะฮะเช็คสภาพเรียบร้อยแล้ว สภาพเก่านอกเลยนะฮะรถคันนี้ มาดู3408ล้อโย่งนะฮะ 160,000ครับคันนี้3408ครับสภาพเดิมๆนะแห้งๆอันนี้ไม่ได้ทำสีนะฮะ รถเดิมๆเลยนะฮะ3408ล้อนี่เป็นของใหม่นะฮะเป็นยางตันนะครับ เข้าสวนปาล์มได้ ไม่ต้องกลัวนะฮะ มาดูรถคันนี้นะครับ นี่ครับรถเก่านอกนะฮะ L 2006ครับ แห้งครบจุดนะฮะ คุ้มครับ ใครหาไปใช้งานคันนี้ต้องบอกว่าโคตรคุ้มอะเครื่องแน่นๆดีๆเนียบๆนะฮะ เป็นรถเก่านอกนะครับ รถตัวเปล่า 85,000 ครับ ดูนะฮะ สมราคาเลยฮะ แห้งๆเลยฮะนี่ ใครหาใช้งานถือว่าสุดยอดนะคันนี้คุ้มมากฮะ ราคานี้ไม่แพงฮะ ครับมาดูคันนี้นะฮะ3608 SP ครับ คันนี้เก่าไทยนะฮะเป็นรถบ้านนะฮะ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าฝาหลัง รถสภาพดีนะฮะแห้งกริบเลย2,570 กิโล เอาชั่วโมงนะประทานโทษ 2,570 ชั่วโมง แห้งๆดีๆฮะอันนี้คุ้มมากเลย